เดินทางกันเถอะเลย
ไปเถอะไปเถอะ
ไม่จริงนะ ไม่เหลือสักลำเลยเหรอ
โถ่ยอะไรกัน มาถึงนี่แล้วแท้ๆ
เออทำไมกัน มันจบแล้วล่ะ เออ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เรือเหาะพวกนั้น กำลังมุ่งหน้าไปหาพวกไททัน
หมายความว่ายังไง
ระเบิดไงเล่า พวกเขาจะโยนระเบิดใส่ไททันยังไงเล่า ชะตากรรมของมวลมนุษยชาติขึ้นอยู่กับการโจมตีครั้งนี้
เออระเบิดนั่น
จะช่วยพวกเราได้จริงเหรอ
แจ้งฝูงบินเรือเหาะทุกลำและทหารทุกนายที่อยู่ในป้อมปราการแห่งนี้ นี่คือปราการด่านสุดท้ายของมนุษยชาติ ภาระอันหนักอึ้งนี้อยู่บนบ่าของทหารทุกนายแต่ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นเช่นไรความรับผิดชอบนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ความผิดในครานี้ เป็นของพวกผู้ใหญ่อย่างเราทุกคน ใช้ความเกลียดชังเป็นเครื่องมือปล่อยให้เติบโต เชื่อว่าความเกลียดชังนั่นจะช่วยเราได้เราได้โยนปัญหาทั้งหมด ลงไปที่เกาะปีศาจ ผลลัพธ์ของมัน ได้ก่อกำเนิดปีศาจผู้ที่กำลังมาแก้แค้นความเกลียดชังทั้งหมดที่เราเคยกระทำไป หากว่าเราจะสามารถสร้างอนาคตได้อีกครั้งหนึ่ง ผมสาบานว่าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ เกิดขึ้นอีกเด็ดขาด
คุณบราวน์
พี่ครับ
ตัวฉัน ที่ผ่านมาฉันให้เด็กคนนั้น เป็นเครื่องมือล้างแค้น ฉันไม่เคยทำตัวให้สมควร กับการเป็นแม่เลย
ฉันเองก็ด้วย
ผมอยากให้ทุกท่านร่วมกันปฏิญาณ ให้ยุคสมัยแห่งความเกลียดชังมันจบลงที่ตรงนี้
ฝูงบินเรือเหาะแปรขบวนเสร็จแล้วครับ
ถึงเป้าหมายแล้ว เตรียมการทิ้งระเบิดทันที
แล้วสร้างโลกที่ทุกคนต่างเห็นใจกันและกันขึ้นมา บอกลาปีศาจ ในใจของเราทุกคนที่นี่ซะ
ไททันจู่โจมเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
ทิ้งระเบิดได้
ทิ้งระเบิดได้
ตำแหน่งเราอยู่สูงเกินไปครับระเบิดกระจายมากเกินไป
ทิ้งต่อไป เราเดิมพันทุกอย่างไว้กับการโจมตีครั้งนี้
ฝูงบินเรือเหาะ ถูกทำลายราบคาบหมดแล้วครับ